และก็ถึงคราวของตัวละครที่มีชื่อว่า คาคุซึ เขามากับคาถานินจาสองอย่างก็คือ พระสุธาอาฆาตยิงโจมตีครั้งสุดท้าย แล้วก็คาถาไฟมุมานะ ไอสีฟ้าๆข้างล่างเนี่ยคือคาถานินจานะ ส่วนไอสีแดงๆเนี่ยพระสุธาอาฆาตนั้นคือ ultimate ของเขา ซึ่งเราจะมาเล่นตัวนี้ สำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็มีอยู่หลายร่างให้เลือกด้วยกันนะ ซึ่งแต่ละร่างเนี่ยท่าโจมตีก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวคาคุซึในร่างของปกติไปก่อน เดี๋ยวร่างอื่นเนี่ยค่อยว่ากัน แน่นอนว่าเขาต้องเจอกับคู่ปรับของเขาที่ได้รีวิวไปกับครั้งที่แล้วเมื่อกี้นั่นก็คือ นาราชิกามารุผู้ใช้คาถานินจาเงา ซึ่งผมจำได้ว่าไอ้คาคุซึเนี่ยถ้าอ้างอิงตามการ์ตูนนะผมเคยเห็นเขาอยู่ เขาจะมาตอนที่นารูโตะเนี่ยกำลังฝึกคาถาดาวกระจายกงจักรเสร็จเลย ผมมาดูทันตอนนั้นแต่ว่าผมไม่รู้ประวัติของคาคุซึแบบละเอียด ซึ่งมันก็มีหลายร่าง เอาเป็นว่าเอาร่างร่างแบบ original แล้วกัน เจอกับชิกามารุ ร่างมหาสงครามนินจาไปกัน มาดูกันว่าค่าของคาคุสึเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้าง ผมจำไม่ได้แล้วว่านะว่าแบบคาถานินจาของเขาเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็เมื่อกี้เปิดโหมดระเบิดพลังไว้มา step แรกเราจะไม่ให้เสียเวลา เราจะทำการตีธรรมดาสามครั้ง จะดูว่ามันกี่ฮิตมันจะแรงแค่ไหนบ้างไป ปึ๊บปึ๊บ เหมือนเป็นการใช้หุ่นใช่ไหม หุ่นเชิดเนาะ เอ้ย กี่ฮิตวะ ลืมนับ ปึ๊บปึ๊บ สิบสามฮิตนะ เลือดก็ลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเท่าของชิกามารุเลย ต่อมาแป๊บหนึ่งก่อนต่อมาขอตั้ง โอเค บังคับเป็นจะสอง อีกทีหนึ่ง ชึบ อ้าว อะไรเนี่ยกดผิดเหรอ ต่อยธรรมดา ปึ๊บปึ๊บ เออ ใช่จริงด้วย แล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการปล่อยหมัดแล้วก็เคลือบด้วยด้ายหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นด้ายแหละ เพราะว่ามีเย็บติดตัว หรือว่ามันเป็นคาถาสัมภเวสีผมไม่แน่ใจ ต่อมาคือการกดลง กดลงและโจมตีนะ นี่ จะดูฮิตทั้งหมดว่ากี่ฮิต หกฮิตเองเหรอ ทำไมเบาจัง เนี่ย หกฮิต อ๋อ โอเค ก็แรงอยู่ แรงอยู่ ก็ประมาณเกือบครึ่งหลอด ซึ่งตัวนี้มีท่าสายฟ้าด้วยแฮะ ก็เก๋ดี ก็เป็นเหมือนการตีคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นอะ แล้วก็ แล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการจับแล้วก็มาทุ่มลงพื้น ดู ดูใหม่อีกทีหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็จับแล้วก็ทุ่มลงพื้น อ่า ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นการกดขึ้นแล้วก็กดตีธรรมดานะ ดูว่าจะเป็นยังไง อืม อุ้ย เท่อยู่นะ โอเค เท่อยู่ว่าไม่ได้เท่อยู่ มันเหมือนใช้หุ่นเชิดอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนไอ้ข้างหลังมันมีสี่ตัวน่ะ น่าจะเป็นคาถาหุ่นเชิด เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค แล้วก็เรียก เรียกหุ่นมา พ่น พ่นทั้งไฟ พ่นทั้งสายฟ้าหรือเปล่า มีอะไรอีกอื่นอีกไหม ลองดู มีอะไรอื่นอีกไหม ไฟสายฟ้า แล้วก็ลม ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค ทีนี้เราจะมาต่อกับคอมโบที่ว่าพุ่งไปหาแล้วก็เตะนะ ลุย ฮึบ กดชาร์จ กดพุ่งตี แล้วก็ อ่า อีกทีหนึ่ง เพื่อความชัดเจน กดขึ้น ฮึบ กดชาร์จ กดพุ่ง กดตี อืม สวนกลับ โอเค แล้วก็ชิกามารุก็ลอยไปข้างหลัง ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นส่วนของการเคลื่อนที่แล้วก็กดตีนะ ดู ฮึบ โอ้โห เป็นการใช้หมัดยางยืดกวดไป กวดไปรอบๆ โอ้ย กดผิด นี่ มันช่วยอะไรได้เนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย อื้อหือ มันอยู่ในอ้อมกอดของฉันซะดีๆ ชิกามารุเอ๋ย นี่กอดซะ อะไรกันครับเนี่ย นี่ท่าจับทุ่มบ้าง ท่าจับทุ่ม จึ๊บ ป้องกัน อุ้ย เดี๋ยว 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 ชอบท่าป้องกันนี่มาก มันเป็นการป้องกันที่แบบเหนือ ดูดิ เอา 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 ดูสิ เวลาป้องกันแล้วมีอันนี้ แล้วมีอันนี้มาออกมาด้วยอ่ะ เหมือน เหมือนเป็นด้ายใช่ไหม มือปลาหมึก โห มา กดป้องกันแล้วกดตี นี่ ทำการจับ จับทุ่มนะ จับทุ่ม เอาใหม่ เฮ้ย ไกลอยู่นะ ไอ้ท่าเนี้ย ดูซิ ไกลแค่ไหน อุ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ไกลอยู่ ไกลอยู่ ถึง โห ก็โอเค เดี๋ยว ตรงนี้ถึงไหม โอเค ตรงนี้ไม่ถึง ก็ ก็พอ ก็พอแบบมีระยะให้ใช้อยู่ ไม่เหมือนบางตัวที่ต้องจับทุ่มใกล้ๆ เอ่อ ถ้าต่อมาจะเป็นการปาดาวกระจายนะ อืม ดาวกระจายก็จะปาเป็นอะไรนะ ปาเป็นเชอริเคนเหรอ เป็นดาวกระจายเล็กๆ ผมก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน ทีนี้มาชาร์จ ชาร์จปลาบ้าง ก็คือเป็นการแค่เคลือบจักระที่ดาวกระจายเฉยๆไม่มีอะไร อือฮึ มา ใช้คาถานินจากันเถอะ คาถานินจาของคาคุซึ คาถาไฟมุมานะ อะไรคือคาถาไฟมุมานะวะ ฮึบ อ๋อ เหมือนเป็นการเรียกอะไรนะ เรียก เขาเรียกกับหุ่นเชิดออกมา ฮึบ แล้วก็พ่นไฟใส่ ระยะการพ่นนี่ก็แบบแอบ แอบไกลอยู่นะ ดูสิ ฮึบ โอเค ทีนี้ลองลองดู อัลติเมทของคาคุซึ ไปเลย พระสุธาอาฆาตยิงโจมตีครั้งสุดท้าย อ๋อ เป็นการรวบรวม เอ่อ ธาตุทั้งสามธาตุไว้ที่ตัวหุ่นเชิดแล้วก็ปล่อยออกไปทีเดียว ขออีกทีหนึ่ง มองไม่ทัน ชึบ หุ่นมา มีธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุสายฟ้า ผมอยากรู้ว่าระยะของ skill เนี่ยมันจะมีความไกลสักแค่ไหน ถ้าตรงนี้ถึงไหม ไม่ถึง เป็นแบบระยะกลางไหม ใกล้เนี่ยผมว่าใกล้ ตรงนี้ ตรงนี้ถึงไหม โอเคถึงอยู่ ก็ระยะประมาณใกล้ถึงกลาง ประมาณนี้ใกล้ถึงกลางไม่ถึงว่ากับไกล และต่อมาจะเป็นการระเบิดพลังของคาคุซึ มาดูกันว่าการระเบิดพลังของเขานั้นจะเป็นยังไง มาปรับเลย คาคุซึเอ๋ย มันถึงเวลาแล้วแหละที่เจ้านั้นต้องได้เอาจริง วิชา อุ้ย อุ้ย เม่นน้อย อุ้ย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  ผมชอบตอนชาร์จ ตอนชาร์จก็เท่นะ นี่ดู เฮ้ย อันนี้ตอนกันดิ เดี๋ยวมาดูการโจมตีปกติบ้างว่าจะเหมือนตอนปกติไหม ฮึบ อุ้ย ไม่เหมือน แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แตกต่างมาก ดู ดูสิ นี่ นี่ เป็นการ เดี๋ยวนะ ฮิตแรกนี้เป็นการตีปกติ หนึ่ง แล้วก็ลมไฟ แล้วก็สายฟ้าอยู่ไหนวะ ฮึบ สายฟ้าไม่มีนะ มีแค่ลมกับไฟ โอเค สายฟ้ายังไม่ถึงคิว ทีนี้เราจะมาลองกดลงแล้วก็กดตีบ้าง ฮึบ เหมือน เหมือน เหมือนกันไหม โอเค เหมือนกัน กดขึ้น กดลง กดลงแล้วตีคือเหมือน เหมือนกับกดตีธรรมดานะ ทีนี้กดขึ้นแล้วกดตี เหมือนกันไหม เหมือนกันอีกแล้ว โอเค โอ้ มาดูการเคลื่อนที่แล้วตีบ้างนะ เคลื่อนที่แล้วตี อ๋อ เป็นการส่งหนาม หนามไปแทงศัตรู แล้วทำให้ศัตรูน็อกอัพ แล้วก็หล่นลงมานอนด้วย ปกติเวลาศัตรูโดนการโจมตีที่แบบเคลื่อนที่แล้วตีเนี่ยจะไม่เป็นอะไร แต่นี้ก็คือศัตรูจะขึ้นไปแล้วก็ลงมานอน ถ้าจับทุ่มบ้าง จับทุ่มไม่ใช่ ไม่ใช่จับทุ่มก็เท่นะ แบบนี่ถ้ากันก็เท่ เหมือนมีตัวอะไรมายึกยืออะ อุ้ย แป๊บหนึ่ง อ๋อ ระยะใกล้ ระยะใกล้ โอ้โห ใกล้มาก โอเค คือไอ้ท่านี้มัน มันใช้สำหรับคน คนกันอยู่นะ สมมติอันนี้คือชิกามารุกำลังกันอยู่นะ เราก็กดตีแล้วมันก็จะเข้าเกาะไปเลยอ่ะ เออ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูดาว ดาวกระจายก่อนเลย ดาวกระจาย วู้ ดาวกระจายก็คือการใช้ลมอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย โอ้โห ใช้เหมือนแบบลม ไม่ใช่ลมดิ หนามข้างหลังอ่ะ หนามข้างหลังโจมตีออกไป ไกลมาก ดาวกระจายไกลมาก ฮึบ ฮึบ โห ทีนี้ลอง ลองชาร์จดาวกระจายดู จะเป็นสายฟ้าไป สายฟ้าโจมตีไป ต่อมาจะเป็นส่วนของคาถานินจา ระเบิดเพลิงอะไรนะ ระเบิดเพลิงหน้ากาก โอ้ สายฟ้าไม่ค่อยมีบทบาทนะ เดี๋ยวเราจะใช้อีกทีหนึ่ง ระเบิดเพลิงหน้ากาก ไม่เดินด้วย โจมตีใกล้ซะด้วยแล้วเราอ่ะ อือหือ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคาคุซึทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ร่างของระเบิดพลัง เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า จะมาดูว่าจะเป็นตัวไหนกันบ้าง ขอบคุณครับ